อิมินา สกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ โสปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มะยังพันเต ติสมเนรสหะ อัตถังทัสสะนาคตัง อุโปสถังยาจามา ทุติยัมปิมยังพันเต ติสมเนรสหะ อัตถังทัสสนาคตัง อุโปสถังยาจา มาตติยัมปิมยังพันเต ติสมเนรสหะ อัตถังทัสสนาคตัง อุโปสถังยาจา มา
ต่อจากนี้ไปพากันตั้งใจสมาทานศีล โดยว่าตามบทบาลีเป็นโดยลำดับแล้วตั้งเจตนาว่าเราจะงดเว้นไปตามองค์ศีลนั้นๆเพื่อความสิริมงคลในชีวิตของพวกเราท่านทั้งหลายสืบต่อไป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณะกัมมนานิธิตัง
ภุมะพันเต
ปาโน ติปาตา เวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
วานาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาพรหมจริยา เวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
อาภามาจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิการโภชนา เวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจกีตวาดิตาวิโสกทัสนะมาลาคันธวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนทานา เวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
นัจจคีตวาทิตาวิสุกทัสนะ มาลาคันธวิเลปนะธารณะมันตนะภูสนัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนา เวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
อุจจาเจนะมหาเสนา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิอัฏฐสิกขาปดานิอัจเจกังรัตตินดวังอุโบสถวเสนะสาธุกังรักขิตบานิ สีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาน สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังเวโส ทะเย โอ้วันนี้ก็ราชการหยุดยาว ถึงสี่วัน พอดีก็ตรงกับงานของเรา ในวันที่สิบสองสิงหาคม ก็เป็นวันชาติการขององค์หลวงตาครบหนึ่งร้อยสิบสองปี แล้วก็เป็นมงคลอย่างยิ่งว่าเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา ของพระพันปีหลวงเรียกว่าวันแม่ เพราะนั้นก็เป็นโอกาสของพวกเราทุกท่านทุกคนจะได้ระลึกถึงพระคุณของผู้เป็นแม่ของเรา ได้ทำบุญเพื่อบูชาคุณแม่ แม้ท่านยังอยู่ แต่ท่านล่วงลับไปแล้ว เราก็ทำบุญอุทิศไปถึงท่าน จึงเป็นการแสดงออก ของความกตัญญูกตเวที ที่แท้จริง เพราะแม้ท่านยังมีชีวิตอยู่เราก็เราก็ทำหน้าที่ของความเป็นลูกเป็นหลาน เลี้ยงดูอุปถากท่าน แบ่งเบาภาระหน้าที่การงานของท่าน ดูแลท่าน ด้วยความมีน้ำจิตน้ำใจ เพราะท่านดูแลเรามาก่อนเหน็ดเหนื่อยยากลำบากกับการดูแลเรามาตั้งแต่เราเกิดขึ้นมาแล้ว เพราะนั้นแม้จะการดูแลแม่ของเรายามแก่ชราหรือยามเจ็บไข้ได้ป่วย จะมีความยากความลำบากความเหน็ดเหนื่อยอย่างไรก็ตาม ก็เป็นหน้าที่อันประเสริฐ ที่หาหน้าที่อื่นที่จะประเสริฐเท่านี้ไม่ได้ เพราะหน้าที่นี้เป็นหน้าที่ที่สร้างบุญให้แก่เราอย่างแท้จริง การได้อุปถากบิดามารดานั้น ในมงคลสูตรสามสิบแปดประการท่านก็กล่าวไว้ว่ามาตาปิตุอุปัฏฐานัง เอตมังคลุตมัง การได้อุปถากอุปถากวัฏฐากบิดามารดาเป็นมงคลอย่างสูงสุด เพราะการที่เราได้ดูแลท่านยามท่านแก่ชรา หรือยามท่านได้เจ็บไข้ได้ป่วย จึงนับว่าเป็นการสร้างมงคลมาขึ้นมาในชีวิตของเราอย่างแท้จริง ที่เรายังมีโอกาสได้สร้าง แต่เมื่อท่านล่วงไปแล้ว เราก็มาทำบุญอุทิศกุศลไปให้ท่าน และความปรารถนาดีของท่านที่มีต่อพวกเราผู้เป็นลูกเป็นหลาน ก็คือปรารถนาให้เราเป็นคนดี มีความสุขมีความเจริญก้าวหน้ามั่นคง สำเร็จในการดำเนินชีวิต เพราะนั้นเราก็ดูแลตัวเราเองประพฤติปฏิบัติตัวเราเองให้เป็นคนดี มีความขยันหมั่นเพียร มีความสนใจใส่ใจในหน้าที่การงานของตน ดูแลให้เป็นปึกแผ่นแน่นหนามั่นคง เมื่อชีวิตเราการดำเนินชีวิตของเรามีความสำเร็จในด้านความสุขความเจริญ ท่านได้ทราบด้วยญาณวิถีใดก็ตามเนี่ย ท่านย่อมมีความปลื้มปิติมีความภูมิใจกับไปกับความเจริญหรือความสำเร็จ ในชีวิตของพวกเราอย่างแท้จริง เพราะพ่อแม่ทุกคนล้วนแต่มีความปรารถนาดีต่อลูกหลานของตนปรารถนาให้ลูกหลานของตนมีความสุขมีความเจริญทั้งนั้น เมื่อเรามีความสุขความเจริญเพราะการประพฤติปฏิบัติด้วยตัวเราเองนั่นแหละคือสร้างสุขให้แก่ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ของเราอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นในวันในวันที่สิบสองนี้ ก็เป็นวันงาน ประจำของวัดป่าบ้านตาดเราคณะศิษยานุศิษย์ ในองค์หลวงตา ก็ต่างกันหลั่งไหลเข้ามา ร่วมงานบุญในครั้งนี้ ตั้งแต่วันนี้ก็เป็นวันหยุดราชการพักงานยาวแล้ว เราก็มีโอกาสหลั่งไหลเข้ามา มาแสวงหาบุญมาสร้างบุญ ทั้งบุญภายนอกและบุญภายใน บุญภายนอกเราก็สร้างด้วยการให้ทาน ด้วยการรักษาศีล ด้วยการกระทำคุณงามความดีต่างๆทั้งหลาย บุญภายในก็ด้วยด้วยการหมั่นภาวนา อบรมจิตอบรมใจของเราเอง เบื้องต้นก็พยายามอบรมจิตอบรมใจของเราเองให้มีความสงบ เพราะจิตที่มีความสงบ จิตนั้นจะมีความเบิกบานมีความผ่องใสอยู่ในท่ามกลาง ของสิ่งแวดล้อมที่ยุ่งเหยิงวุ่นวายได้อย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นการอบรมจิตอบรมใจนี้ ก็ต้องเป็นหน้าที่ของพวกเราที่ปรารถนาต้องการความสุข เพราะความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ร่างกายแต่อยู่ที่จิตใจของเรา ร่างกายก็ได้เพียงแค่ความสะดวกความสบายจากการเลี้ยงดูจากการอุปถากจากการบำรุงของพวกเรา อยู่เป็นประจำส่วนจิตใจนั้นต้องมีธรรมะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง ตั้งแต่ความสงบธรรมจนกระทั่งปัญญาธรรม เพราะนั้นการภาวนาของเราก็ภาวนาเพื่อเพื่อความสงบเป็นเบื้องต้น จากนั้นการภาวนาของเราก็ภาวนาเพื่อความรู้แจ้งด้วยปัญญาของเราเอง การภาวนาเพื่อความสงบ เราก็ยกเอาบทธรรมใดบทธรรมหนึ่งขึ้นมาเป็นเครื่องให้จิตมันยึดไว้ เช่นเราจะยกเอาคำบริกรรมว่าพุทโธพุทโธพุทโธมาให้จิตยึดไว้ หลักสำคัญก็คือมีสติ มีความระมัดระวังที่กำกับจิตให้สัมผัสรับรู้อยู่แต่คำว่าพุทโธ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  ถ้าเรามีสติกำกับจิตไว้อยู่กับคำพุทโธเราจะสัมผัสรับรู้ ในคำบริกรรมได้อย่างชัดเจนในความรู้สึกของเรา จากนั้นเมื่อเราเดินทางด้านปัญญาถึงคราวควรต่อการพิจารณา เราก็พิจารณานึกคิดอ่านไต่ตองแยกแยะ ให้เห็นตามสภาพความเป็นจริงของมันตั้งแต่ร่างกายของเราออกไปนั่นแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่อยู่ในขอบข่ายของอนิจจังทุกขังอนัตตาเท่านั้น ไม่มีสิ่งใดออกนอกจากอนิจจังทุกขังอนัตตาอย่างแน่นอน ร่างกายตั้งแต่ร่างกายของเรามันเกิดมาก็มีแต่ความแปรเปลี่ยนไปแปรเปลี่ยนไป เพราะมันทนอยู่ในสภาพเดิมของมันไม่ได้หรอก เกิดมาเป็นเด็กมันก็ทนอยู่ในสภาพเป็นเด็กของมันตลอดไม่ได้ เป็นหนุ่มเป็นสาวก็ทนอยู่ในสภาพความเป็นหนุ่มเป็นสาวของมันตลอดไม่ได้ อยู่ในวัยฉกรรจ์ก็ทนอยู่ในความอยู่ในวัยฉกรรจ์ของมันตลอดไปมันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นว่าความทนอยู่ในสภาพเดิมของมันไม่ได้มันจึงต้องตอนแปรเปลี่ยนไปแปรเปลี่ยนไป แปรเปลี่ยนไปจะแปรเปลี่ยนไปไหนก็แปรเปลี่ยนไปสู่ความแตกดับ เพราะนั้นมันจึงไม่อยู่ในความบังคับบัญชาของใครนั่นแหละเราต้องการอย่างไรมันไม่ฟังเรามันปฏิเสธความปรารถนาความต้องการของเราอย่างสิ้นเชิงแต่มันเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น มาแต่ไหนแต่ไร ท่านจึงเรียกว่า อนิจจังทุกขังอนัตตา นี่แหละพิจารณาเห็นชัดอุปทานความยึดมั่นถือมั่น ที่ที่เข้ามาครอบงำจิตใจเรา มันก็จะเบาบางลงเบาบางลง เมื่อเบาบางลงเราจะอยู่กับสิ่งทั้งหลาย บนโลกนี้ นั่นตั้งแต่ร่างกายของเราเราจะอยู่ได้ด้วยความจริงล้วนๆไม่มีอะไรปีนเกลียวต่อกัน ความจริงเกิดขึ้นมาอย่างไร มันก็เป็นความจริงอย่างนั้นจะไม่ปีนเกลียว กับจิตใจตรงนี้ เมื่อไม่มีอะไรมาปีนเกลียวกันมันจะมีความทุกข์มาจากไหนล่ะ อนิจจังมันก็ไม่ใช่ทุกข์ ทุกขังมันก็ไม่ใช่ทุกข์อนัตตามันก็ไม่ใช่ทุกข์ เขามีแต่ความเป็นเช่นนั้นเอง ไอ้เราก็เป็นเพียงผู้ รับทราบรับรู้ตอนนั้นเอง เหมือนเราเพียงเพียงแค่ทางผ่านของเขาเท่านั้น ทุกสิ่งทุกอย่างก็แต่ผ่านเข้ามา เราก็เป็นผู้รับรู้ในสิ่งที่ผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านจากไป ทุกข์ผ่านเข้ามาแล้วก็จากไปสุขผ่านเข้ามาแล้วก็จากไป แต่เพราะความไม่รู้แจ้งของเราเราจึงยึด ยึดในสิ่งที่ผ่านเข้ามาต้องการให้เป็นอยู่อย่างนั้น หรือไม่ต้องการให้มันมีอยู่อย่างนั้น นี่แหละเป็นปีเกี่ยวกับความจริง เพราะในการประพฤติปฏิบัติธรรมของเราก็คือเพื่อย้อนเข้าไปหาความจริงคือสัจธรรม เพราะฉะนั้น ศีลสมาธิปัญญานี่แหละจะนำพาเราไปสู่จุดหมายปลายทาง คือความพ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นพอเราทำงานทำการมีหน้าที่การงานทางโลก มามากมายอย่างไรก็ตาม พอถึงช่วงมีโอกาสช่วงหยุดยาวอย่างนี้ เป็นโอกาสที่เราจะพักงานภายนอก แล้วก็เข้ามาแสวงหางานภายใน นับตั้งแต่สร้างบุญสร้างกุศลภายนอกจนกระทั่งถึงภายในขึ้นมา เพื่อเป็นหลักยึดหรือเป็นที่พึ่งในชีวิตของเรา ตลอดไป เพราะฉะนั้นชีวิตของเราจะมีความสุขได้อย่างแท้จริงก็เพราะความมีธรรมะ เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงอยู่ภายในจิตในใจเมื่อเรามีธรรมะแล้วชีวิตของเราจะมีแต่ความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคนนะ ตั้งใจรับพรตั้งใจรับพรจะอนุโมทนาให้พร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังเขปเมวะสวิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา ดิโย วิวัชชันตุสัมภโล วินัยสตุมา เตภวัตวันตารายโย สุขี อายุโก ภวะอภิวันธนาเส สนิจังวุ ตา ปัจจายโน จายตาร ธรรมา ตันติอายุวานโน สุขัง ภารัง อายุโดภรโดทีโร วันนาโดปฏิภาณโด โส คัสสะดาตเมธาเว โสคัสโสอธิคัจจติ อายุกตวานพรังวานังโสขันจะปฏิภาณโดย ดีขายโยจายสวาโหติยะทายะโทปะปัจจติ ติภวตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สามพระพุทธานุภาเวตายสดาสดภวันตุเตภวตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สามบาธรรมานุภาเวตายสดาโสติภวันตุเตภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สามบาสังฆานุภาเวตา สดาโสติภวันตุเต